สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วในยามเย็นๆนะคะ วันนี้นะคะก็มีวิธีการสแกนอุปกรณ์หรือว่าสแกนไวรัสในโทรศัพท์ยี่ห้อ Samsung นะคะ มาบอกทุกคนนะคะว่าวิธีการเข้าไปสแกน สแกนยังไงไม่ต้องใช้แอปอะไรเลยนะคะ สามารถเข้าไปสแกนไวรัสได้ในตัวโทรศัพท์เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะคะว่าวิธีการทำยังไงนะคะ อันดับแรกก็เข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ
หน้าหลักปุ่ม สภาพอากาศหน้าที่สองจากสามหน้าหน้าที่หนึ่งจากสามหน้าที่หนึ่งจากสามแกลเลอรี่หน้ารายการตั้งค่า ค้นหาปุ่ม
พอเข้ามาที่การตั้งค่าเสร็จแล้วก็ให้เข้าไปที่การดูแลแบตเตอรี่ค่ะ
การเชื่อมต่อเสียง การจับ ทีม หน้าจอหลัก ล็อกคิวรับตำแหน่งการ Google บัญชีผู้คุณสมบัติ Digital Wellbeing การดูแลแบตเตอรี่และอุปกรณ์
การดูแลแบตเตอรี่และอุปกรณ์นะคะ
หาตำแหน่งขึ้นปุ่ม
การดูแลแบตเตอรี่และอุปกรณ์ พอเสร็จแล้วก็ให้เข้าไปหาคำว่าการป้องกันอุปกรณ์นะคะ
การดูค้นหารายตัวเลือกแปดสิบปิดแอปคือหลังแบบสิบสามที่เก็บยี่สิบเก้าจุดหน่วยความจำสองจุดสองจิกการป้องกันอุปกรณ์
นี่นะคะ
หาตำแหน่งขึ้นปุ่ม
พอเข้ามาที่การป้องกันอุปกรณ์เสร็จแล้วก็ให้ปัดขวาไปหาคำว่า
การไม่พบตรวจสอบครั้งล่าสุดเมื่อมาเคยฟรีโดยมาสแกนโทรศัพท์ปุ่ม
เมื่อกี้นะคะเราได้ไปทำการสแกนแล้วแต่ว่าก่อนที่จะไปสแกนนะคะ ถ้าเครื่องของใครเข้ามาที่การป้องกันอุปกรณ์แล้ว ก็ให้เข้ามาหาคำว่าเปิดนะคะ มาหาคำว่าเปิด พอเปิดเสร็จแล้วพอพอแตะคำว่าเปิดเสร็จแล้ว มันก็จะมีคำว่าสแกนโทรศัพท์ขึ้นมา ก็ให้เรา
สแกนโทรศัพท์ปุ่ม
แตะเข้าไปตรงคำว่าสแกนโทรศัพท์ แล้วก็รอมันจนถ้ามันเสร็จแล้วนะคะ มันจะบอก มันจะบอก มันจะมีข้อความแจ้งเตือนแล้วมันก็จะบอกนะคะ แต่ในระหว่างที่มันสแกนเราก็สามารถปัดดูได้ว่ามันสแกนกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ถ้าเสร็จแล้วมันก็จะมีเป็นเสียงแจ้งเตือนที่เราตั้งไว้แล้วมันก็จะบอกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่พบการคุกคาม ถ้าอุปกรณ์ของคุณมีไวรัสมันก็จะบอกว่ามีไวรัสหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้จากที่ไปสแกนของตัวเองดูใน Samsung เอ สิบสอง นะคะ มันไม่พบการคุกคามนะคะ ก็ ก็เลย รู้มาแค่นี้นะคะ ว่าถ้าสมมติว่าไม่มีไวรัสมันก็จะพูดแค่นี้นะคะ โอเคค่ะ
ล่าสุดปุ่ม การตั้งค่าอยู่ไฮคิวเนสปิดทั้งหมดปุ่ม
อันนี้
หน้าจอแบบหน้าที่หนึ่งหน้าที่สอง
อันนี้ก็เป็น
ไฮคิวเอ็มพีสาม
เป็นวิธี
รายการ ขนาดไฟล์เสียงขณะนี้ เจ็ดจุดสี่ เมกะไบต์
วิธีสั้นๆนะคะ ในการ วันนี้ก็เป็นวิดีโอสั้นๆนะคะ ในการที่เราจะมา ในการที่เรามาแนะนำวิธีการสแกนอุปกรณ์หรือสแกนไวรัสในโทรศัพท์ Samsung นะคะ อันนี้รู้มาสำหรับ Samsung อย่างเดียวนะคะ ส่วนยี่ห้ออื่นนั้นก็ยังไม่มั่นใจว่า
หยุดปุ่ม
มันต้องไป ดู อะไรยังไงที่ไหนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ